มาค่ะ <coughs> มื้อนี้สิพามา อันขุดหน่อข่าเก็บผักนำรอบบ้านเนาะค่ะ ฝนตกกะแบบว่า ฝนตกแล้วอันหน่อข่าผักก็งามค่ะ ต้นบักหุ่งก็อยู่สูงสูง เนี่ย อิหยังเนี่ยต้นนั้นกำลังเป็นหน่วย เนี่ย อิหยังก็มังคุดบ่ อันนี้มังคุด อืมค่ะกำลังเป็นหน่วยหน่อย ซื้อกิ่งพันธุ์มาปลูก แต่ว่าตอนหน้าปลูกปีเดียวแล้วได้ได้ได้อันได้กินหน่วยเลย กิ่งพันธุ์ต้นละร้อยห้าสิบเอามาปลูกค่ะ เนี่ยมังคุดกำลังเป็นดอก เนี่ยกำลังเป็นหน่วย อันต้นมะฮุ่งก็อยู่สูงสูงพุ่นอยู่ดอนเด่นแด่พุ่นเด้อค่ะ เอาไปแจกหมู่อยู่หน้าร้านนะส่วนมากเจ้าของก็บ่ได้กินดอก แจกหมู่ บัดนี้มื้อนี้สิมาเฮ็ดคลิปเขียวรอบบ้านเด้อจ้ะ เนี่ยเบิ่งข่าเนี่ยข่าเนี่ยหน่องามๆอวบๆเนี่ย เนี่ยสังสาขุดแน่แล้ว แล้วก็อิหยังผักอิหยังก็คะน้าคะน้าเม็กซิโกบ่ค่ะ ปลูกง่ายง่ายเด้ออันนี้ ปลูกง่ายง่ายจ้ะ เดี๋ยวสิขุดข่าให้เบิ่ง เนี่ยหน่อมัน เนี่ยเห็นบ่เนี่ย เนี่ย ขุดข่า เนี่ย เนี่ยมันสิได้จั่งซี้ หน่ออ่อนมันหลายหลาย พุ่น เนี่ย อันนี้ของหน่อข่าในบ้านนี่ล่ะปลูกเป็นป่าอยู่ อันยานางก็มีแกงหน่อไม้พร้อม เป็นป่าอยู่ ผักตำลึงลาวออกก่อน เนี่ยค่ะ เก็บอัน ผักเนี่ย เขาบอกว่ามันมีประโยชน์ทางด้านอาหารว่าซั่นก็เลยเอามา เอามาแต่พันธุ์มันเอามาแต่อันบุรีรัมย์พุ่นเด้ค่ะ อำเภออันละหานทรายพุ่นเด้ เนี่ย ยอดอวบๆเพิ่นถืกฝนเพิ่น เนี่ยค่ะ เพิ่นว่ามีประโยชน์เพิ่นว่า อิหยังก็เขาเอิ้น เอ่อ อิหยังก็คะน้าเยอรมัน โอ้ อิหยังก็ เนี่ยเห็นแต่เขาเอิ้นใน YouTube ในหมู่ที่ไปเก็บอะค่ะ เนี่ยบึ๊บ เนี่ยเห็นไหม บึ๊บใส่ตะกร้า เนี่ยค่ะสามสี่กอพุ่นละแต่ว่าสิมาเก็บให้เบิ่งอันนี้ซื่อๆ บึ๊บ บึ๊บ บึ๊บนี่ค่ะ กะสิสารวนแต่อยู่ในบ้านนี่แหละค่ะ เพราะว่าก่อนออกไปร้าน เนี่ยค่ะ เห็นไหม เขียวๆค่ะ อ่อนๆ บึ๊บ นี่ กินเป็นบ่นี่ มะเขือมะแข้ง เนี่ย หลายโพด อัน เอาบักเขียไอ้เขียเจ๊ะเจ๊ะเจ๊ะ เขียคืน มะเขือคืน ผู้ใดกินเป็นบ่ อันที่แรกเอาเมล็ดอัน เมล็ดอันมาปลูกกันแล้วค่ะ ที่ว่าเป็นอัน เมล็ดที่ที่เฮาอัน ที่เฮาปลูกกินนะแต่ว่ามาปลูกแล้วคือเป็นบักเขือเลนบ่ฮู้โอ้บักเขืออันบ่ฮู้บ่ มีอันนั้นนำเด้เนี่ย มีอัน ดึบ ลกหญ้าก่อนค่ะ